ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่8ต่อจากอนิเมะ วิชามังกรทะยาน มู่เฉินมองอักษรโบราณที่อยู่บนม้วนคัมภีร์เกล็ดมังกรนั้น แม้เขาจะไม่รู้ว่าวิชามังกรทะยานเป็นวิทยายุทธระดับเส้นประเภทไหนแต่สิ่งที่จอมยุทธขุมพลังจื้อจุนมอบให้เขานั้นจะเป็นวิชาธรรมดาได้อย่างไร วิชามังกรทะยานเป็นวิชาฉบับไม่สมบูรณ์ที่ข้าได้รับมาด้วยความบังเอิญภายหลังข้าได้เพิ่มเติมให้สมบูรณ์แบบแม้วิชานี้จะไม่สมบูรณ์แต่ก็เป็นอะไรที่เหนือธรรมดามากจอมยุทธมังกรขาวยิ้มพร้อมกับรูปม้วนคัมภีร์นั้นเนื่องจากเป็นคัมภีร์ที่ไม่สมบูรณ์ดังนั้นข้าจึงไม่สามารถบอกได้ว่าวิชานี้อยู่ระดับไหนแต่ตอนนั้นที่ข้าถูกจอมยุทธระดับจื้อจุน3คนล้อมไว้ข้าก็ได้วิชานี้ช่วยหลบหนีมาได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรพอได้ยินแบบนั้นตัวมู่เฉินก็ตกใจมากกว่าเดิม เป็นฉากแบบไหนกันนะที่มีจอมยุทธระดับจื้อจุน3คนประสานพลังต่อสู้เขาไม่มีภาพกระจ่างชัดแต่คงเป็นสถานการณ์คับขันอย่างแน่ทว่าจอมยุทธมังกรขาวกลับหนีมาได้วิชานี้ต้องทรงพลังอย่างมากถ้าจะพูดประเภทให้ชัดเจนวิชามังกรทะยานน่าจะเป็นวิทยายุทธระดับเส้นประเภทการเคลื่อนไหวแม้ว่าจะไม่ได้ให้พลังงานการโจมตีที่ทรงพลังแต่เพียงพอจะคุ้มครองชีวิตเจ้าได้มู่เฉินเองพยักหน้าแววตาร้นด้วยความสุขเขามีทักษะในการโจมตีมากพอสมควรขนาดพลังอำนาจของคัมภีร์สี่เทพอสูรเขายังไม่สามารถเข้าใจได้ถ่องแท้ทว่าวิชาประเภทเคลื่อนไหวเขากลับดูด้อยลงไปจุดนี้เห็นได้จากการต่อสู้กับชายชาราชุดเทาเมื่อก่อนหน้านั้นวิชาการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามทรงพลังมากกว่าวิชาเดิมที่เขามีบีบให้เขาตกอยู่ในสภาพเสียเปรียบไม่น้อยทว่าตอนนี้วิชาการเคลื่อนไหวทรงพลังอย่างวิชามังกรทะยานก็มาอยู่ในมือของเขาแล้วเมื่อจอมยุทธมังกรขาวเห็นมู่เฉินรับคัมภีร์ไปเขายิ้มวิชามังกรทะยานนี้ไม่ธรรมดาและยากจะเข้าใจร่างจิตของข้ากำลังสลายหายไปแล้วแต่ก่อนที่ข้าจะราขาดจากโลกใบนี้ข้าจะช่วยเจ้าอีกครั้งหนึ่ง มองกระบวนท่าข้าดีข้าจะแสดงแก่นแท้ของวิชามังกรทะยานให้เจ้าดู จอมยุทธมังกรขาวพูดร่างปรากฏบนเส้นขอบฟ้าเขาวาดกระบวนท่าการย่างก้าวแปลกประหลาดราวกับทอดเดินบนดวงดาว ยากจะคาดคะเนว่าไปยังทิศทางใดเสียงมังกรคำรามดังกึกก้องการก้าวเท้าราวกับกำลังเดินอยู่บนลูกคลื่น ตัวมู่เฉินมองการเคลื่อนไหวที่แปลกประหลาดของจอมยุทธมังกรขาว ตอนแรกเขาตามทันอยู่บ้างแต่ไม่นานทุกอย่างก็พร่ามัวไปหมดร่างจอมยุทธมังกรขาวไม่รู้หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เงาเรือนรางราวกับกลายเป็นมังกรเหินทะยาน เมื่อมังกรบิดตัวเคลื่อนไหว แม้แต่มิติเหมือนจะทะลุได้ความเร็วประหนึ่งพุ่งไปเป็นพันลี้ในชั่วพริบตาเดียวเสียงมังกรคำรามดังกึกก้องในมิติเมื่อแสงสีขาวกระพริบร่างจอมยุทธมังกรขาวปรากฏตัวอีกครั้งตอนนี้รูปร่างของเขาหมองลงมากเมื่อก้มหน้ามองมู่เฉินม่านตาของฝ่ายตรงข้ามแสดงเห็นว่ายังไม่ได้สติ ในดวงตาเหมือนมีลำแสงวูบวาบดูราวกับเป็นเงามังกรทะยานไปมาดวงตามู่เฉินเริ่มสั่นไหวด้วยภาพมังกรทะยานนั้นราวครึ่งชั่วโมงม่านตาสีดำกลับสู่ปกติอีกครั้งหนึ่งเมื่อเขาเข้าใจทุกอย่างขอบคุณผู้อาวุโสขอรับ ตัวมู่เฉินนั้นประสานมือคำนับเขามองร่างเงาตรงหน้าที่กำลังหายไปราวกับว่าจอมยุทธมังกรขาวกำลังลาลับแล้ว วิทยายุทธระดับเซินเป็นเรื่องท้าทายต่อการเรียนรู้อย่างยิ่งถ้าเขาไม่เห็นการสาธิตจากจอมยุทธมังกรขาวไม่ว่าเขาจะมีพรสวรรค์ขนาดไหนก็ต้องใช้เวลาสักพักแต่เมื่อจอมยุทธมังกรขาวสาธิตให้ดูทำให้ลดความยากในการเรียนรู้ลงไปได้บ้างเป็นเรื่องยากจะเจอคนตรงใจข้าการให้วิชานี้กับเจ้าก็เหมือนกับบรรลุความปรารถนาของข้าเหมือนกัน จอมยุทธมังกรขาวกับยิ้มเขาเพียงเศษเสี้ยววิญญาณที่เหลืออยู่โดยการหยิบยืมคลื่นหลิงที่เหลือในไข่มุกมังกรขาวเขาไม่มีตัวตนอยู่นานแล้ว ข้าจะไม่ลืมบุญคุณยิ่งใหญ่ของผู้อาวุโสถ้ามีอะไรต้องการขอให้ท่านบอกกล่าวมาได้เลย เขาเป็นคนแยกแยะบุญคุณกับความแค้นออกจากกัน วันนี้เขาได้รับการช่วยเหลือจากจอมยุทธมังกรขาวเขาจึงจดจำพระคุณนี้เอาไว้พอได้ยินคำพูดมู่เฉินจอมยุทธมังกรขาวอึ้งก่อนจะพูดว่าถ้ามีอะไรปรารถนาค้างคาใจก็คงเป็นการได้กลับบ้านเกิด แววตารวมตัวอีกครั้งจากนั้นก็มองมู่เฉินด้วยสายตาจริงจังเขาเงียบครู่หนึ่งเจ้าเต็มใจช่วยเหลือข้าจริงๆหรือตราบใดที่ข้าสามารถทำได้ข้าจะไม่ปฏิเสธแน่นอน ฮ่าฮ่าดี จอมยุทธมังกรขาวพูดว่าข้าไม่เคยคิดเลยว่าแม้แต่ร่างจะดับสูญแต่ยังมีโอกาสได้เจอคนหนุ่มอย่างเจ้าเจ้าชื่อมู่เฉินใช่ไหมขอรับดีมู่เฉินข้ามีความปรารถนาและนี่เป็นโอกาสของเจ้าเช่นกันแต่เจ้าจะคว้ามาได้หรือไม่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับความสำเร็จในอนาคตของเจ้าแล้ว จอมยุทธมังกรขาวหัวเราะกำมือทีหนึ่งอัคระแสงรูปมังกรก็ปรากฏและพุ่งไปหามู่เฉิน แม้มู่เฉินจะตกใจแต่ไม่ได้แตกตื่นทำเพียงมองจอมยุทธมังกรขาวเท่านั้น ความปรารถนาหนึ่งเดียวในใจข้าข้าหวังว่าตนเองจะได้กลับไปยังพิภพเขตล่างที่จากมาขับไล่เผ่าเสี้ยเสียที่ยึดครองโลกของข้าไปจอมยุทธมังกรขาวได้บอกว่าถ้าเจ้าสามารถทำได้สำเร็จข้าจะมอบโอกาสยิ่งใหญ่ให้กับเจ้าอย่างแน่นอนเชื่อข้าเถอะว่านี่จะทำให้เจ้ากลายเป็นยอดยุทธอย่างแท้จริง มู่เฉินก็ตกใจให้เขาช่วยขับไล่เผ่าเสี้ยเสียงั้นหรือนั่นเป็นเผ่าปีศาจน่ากลัวที่ร้างบางสิ่งมีชีวิตนับล้านอย่างง่ายดายต่อให้เขาได้เป็นจอมยุทธระดับจื้อจุนคงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะทำสำเร็จเว้นแต่เขาจะเป็นจอมยุทธอย่างเทพจักรพรรดิอัคคีหรือเทพจักรพรรดิสงครามที่มีชื่อเสียงเกรียงไกรมีแว่นแคว้นของตัวเองไม่อย่างนั้นเขาจะโจมตีพิภพเขตล่างได้อย่างไร ทำไมหรือไม่มีความมั่นใจหรือ ตัวมู่เฉินกับเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนบอกว่าผู้อาวุโสมีบุญคุณต่อข้าข้าต้องตอบแทนบุญคุณนี้แม้จะเป็นไปไม่ได้สำหรับข้าตอนนี้แต่ข้ารับประกันได้ว่าสักวันหนึ่งถ้าข้ามีพลังเพียงพอแล้วข้าจะมุ่งหน้าไปยังพิภพเขตล่างกวาดล้างเผ่าปีศาจให้หมดไปเยี่ยมดวงตาจอมยุทธมังกรขาวสั่นไหวเขาไม่รู้การกระทำในวันนี้ของตนจะทำให้เมล็ดพันธุ์นี้เติบโตเป็นต้นไม้สูงตั้งงานได้หรือไม่ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ยังมีเศษเสี้ยวของความหวัง อัครามังกรขาวที่ข้าฝากไว้ในร่างของเจ้าจะทำให้เจ้ารู้ตำแหน่งของพิภพเขตล่างเมื่อพลังของเจ้าไปถึงระดับหนึ่งหลังจากเจ้าทำตามสัญญาแล้วมันจะบอกเจ้าเองว่าโอกาสยิ่งใหญ่นั้นคืออะไรกันจอมยุทธมังกรขาวก็กลับคืนสู่ความสงบ แต่ถ้าเจ้าไม่สามารถทำสำเร็จก็ไม่จำเป็นต้องฝืนตัวเองข้ารู้ดีว่าภารกิจนี้น่ากลัวแค่ไหน ข้าจะจำเอาไว้ ถ้าวันที่เขามีพละกำลังที่จะทำได้สำเร็จเขาจะไปเยือนพิภพเขตล่างที่เป็นบ้านเกิดของจอมยุทธมังกรขาวเมื่อถึงตอนนั้นเขาจะกวาดล้างเผ่าปีศาจตามิติที่ป่าเถื่อนให้เหี้ยนคืนอิสรภาพให้กับพิภพเขตล่างอีกครั้ง จอมยุทธมังกรขาวได้บอกว่าข้าหวังจะได้เห็นวันนั้นจริงๆร่างจิตนั้นหม่นหมองและสลายไปในที่สุดมู่เฉินก็คารวะไปยังจุดที่จอมยุทธมังกรขาวหายไปจากนั้นความคิดบางอย่างก็ปรากฏ บนยอดเขาดวงตาปิดสนิทของมู่เฉินลืมตาขึ้นมา มองไข่มุกมังกรขาวนั้น ท่านจอมยุทธมังกรขาววางใจเถิดอนาคตถ้าข้ามีพลังจะไปถึงระดับนั้นจริงๆ ข้าจะไปยังพิภพเขตล่างของท่านขับไล่พวกเสงเคงนั้นออกไปไข่มุกมังกรขาวเปล่งแสงเล็กน้อยรับรู้ถึงสิ่งที่เขาพูดนั้นมู่เฉินก็จับไข่มุกมังกรขาวอย่างเบามือก่อนจะเก็บไว้เขายืนเหยียดร่างกายกระดูกทั่วร่างนั้นสั่นไหว นอกเหนือจากเสียงแล้วตัวเขายังสัมผัสได้ถึงพลังในกายที่เพิ่มขึ้น ทรงประสิทธิภาพอะไรแบบนี้ มู่เฉินกำหมัดขณะรู้สึกถึงการไหลเวียนของพลังเพิ่มขึ้นเขาอดยิ้มไม่ได้เขาในตอนนี้ทรงพลังมากเมื่อเทียบกับครึ่งเดือนที่ผ่านมา โดยไม่ต้องใช้ทักษะอะไรตอนนี้เขาสามารถสยบจอมยุทธขุมพลังห่าวเทียนขั้นต้นหรือแม้แต่ขั้นกลางเขาก็มีพลังต่อสู้ได้ยิ่งถ้าเขาใช้กลยุทธ์เพิ่มแล้วก็เชื่อว่าจอมยุทธขุมพลังห่าวเทียนขั้นกลางที่เคยทำให้เขารู้สึกลำบากใจในการต่อสู้ครั้งนั้นก็ยากจะสร้างความอันตรายให้กับเขาได้แล้วไม่รู้ว่าถ้าปามือกับหลีเฉียนทงตอนนี้ผลลัพธ์จะเป็นแบบไหนกัน มู่เฉินพูดกับตัวเองขณะไฟในการต่อสู้ปรากฏก่อนหน้าตอนที่เขาสู้กับหลีเฉียนทงเขางัดกลยุทธ์ต่างๆเพื่อต้านรับ3กระบวนท่าแต่ถ้าต้องสู้กันอีกครั้งเขาเชื่อมั่นว่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับหลีเฉียนทงอีกต่อไปแล้วผลประโยชน์ที่ได้มาจากการเข้ามาในเขตฟ้าฟาดครั้งนี้เหนือความคาดหมายของเขาไปมาก เฮ้ความเร็วในการสร้างลูกปัดเทวอัศนีช้าเกินไปแล้วสำหรับเขตฟ้าฟาดชั้น7เรามุ่งหน้าไปยังอีก3ชั้นที่เหลือกันเถิดข้าต้องการการลูกปัดเทวอัศนีให้พอน่ะ วิหกโรการพูดขึ้นเจ้าการลูกปัดเทวอัศนีไปเยอะเท่าไหร่แล้ว วิหกโรกันบอกว่า 2,000 เม็ดเองลูกปัดเทวอัศนี 2,000 เม็ดมีค่าเท่ากับ 400,000 แต้มความเร็วแบบนี้จัดว่าเร็วมากแต่จำนวนยังห่างจาก 2,500,000 แต้มอีกไกล งั้นก็ไปรุยชั้นที่เหลือกันมู่เฉินมองไปยังส่วนลึกของเขตฟ้าฟาดชั้น7พลังของเขาเพิ่มขึ้นเขตฟ้าฟาดชั้น7ไม่สามารถขัดขวางเขาได้อีกแล้วดังนั้นเขาอยากลองว่าเขตฟ้าฟาดอีก3ชั้นที่เหลือจะยากแค่ไหนในการผ่านไปได้ มู่เฉินเองก็ยิ้มดวงวิญญาณยิ่งใหญ่ลุกโชติช่วงในใจ ฝีเท้าของเขามีเสียงคำรามร่างเคลื่อนไหวราวกับมังกรทะยานพริบตาปรากฏตัวห่างไปพันจั้งเทียบได้กับก่อนแล้วความเร็วเขาเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม แม้ว่ามู่เฉินยังไม่เชี่ยวชาญวิชามังกรทะยานแต่ความสำเร็จขั้นต้นนับว่าไปไกลกว่าเมื่อก่อนมาก เสียงมังกรคำรามนั้นแผ่ดังในร่างมู่เฉินแล้วก็หายไปจากเส้นขอบฟ้าในเขตฟ้าฟาดชั้น7กว้างใหญ่มากเสียงคำรามมังกรนั้นดังไปทั่วร่างแสงพุ่งผ่านเส้นขอบฟ้าด้วยความเร็วอันน่าอัศจรรย์ ร่างนั้นดูราวกับมังกรทะยานขณะเคลื่อนไหวแม้แต่มิติยังฉีกทะลุพริบตามาถึงปลายขอบฟ้าด้วยความเร็วน่าตกใจ ระหว่างทางมีสายตาบางส่วนรับรู้ถึงร่างนั้นแต่ก่อนพวกเขาจะได้สติร่างนั้นไปปรากฏตัวที่ปลายเส้นขอบฟ้าแล้ว ความเร็วของร่างแสงนั้นทำให้พวกเขารู้สึกตกใจอย่างมากร่างแสงนี้คือมู่เฉินตอนนี้หัวใจเขาพองโตด้วยความสุขเพราะความเร็วของวิชามังกรทะยานไปไกลเกินกว่าความคาดหมายเทียบกับความเร็วเต็มพิกัดของเขาที่ผ่านมานี้นี่จัดว่าเร็วขึ้นหลายเท่าในอนาคตโดยวิชาเคลื่อนไหวนี้เขาสามารถหลบหนีได้แม้จะเอาชนะศัตรูไม่ได้ก็ตาม วิชามังกรทะยานจะช่วยรับประกันความปลอดภัยของเขาให้เป็นอย่างดี ด้วยความเร็วนี้ทำให้เขาเคลื่อนตัวผ่านเขตฟ้าฟาดชั้น7ไปถึงจุดลึกสุดในเวลาเพียง10 นาทีและบริเวณนี้มีม่านแสงกั้นทางเข้าสู่เขตฟ้าฟาดชั้น8ไว้ ร่างนั้นเริ่มสลายลงพร้อมกับมู่เฉินปรากฏตัว เขามองตรงหน้าด้วยสายตาเคร่งเครียดสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ม่านแสงสายฟ้าแต่เป็นแม่น้ำสายฟ้าขนาดยักษ์ที่มีสายฟ้าเต็มไปหมดดูราวกับแม่น้ำปิดทางในการเข้าสู่เขตฟ้าฟาดชั้น8นี่คือม่านกั้นเขตฟ้าฟาดชั้น8งั้นเลย มู่เฉินพูดขึ้น เขากวาดตามองโดยรอบก็สัมผัสได้ถึงคลื่นหลิงที่แผ่กระจายออกมา และคลื่นพวกนั้นทรงพลังมากชัดเจนว่าเป็นพลังหลิงที่มาจากศิษย์ที่ฝึกอย่างเข้มข้นอยู่ที่นี่ ทว่าเมื่อมู่เฉินรับรู้ถึงพวกเขาคนเหล่านั้นเองเนี่ยก็รู้สึกตัวแต่พวกเขาไม่ได้แสดงตัวกลับเฝ้ามองอยู่ในมิติที่มืดมิดเราศิษย์ที่มาถึงชั้นนี้ได้ต่างเป็นยอดฝีมือไม่มีใครเลยจะสามารถรับมือได้ง่ายๆมู่เฉินไม่ได้ใส่ใจพวกเขานักเขามองไปยังแม่น้ำนั้นคิ้วของเขาขมวดกันพลังสายฟ้าที่บรรจุอยู่ในม่านนี้น่ากลัวเกินไปแม้แต่จอมยุทธขุมพลังหาวเทียนขั้นกลางยังยากจะทนเมื่อโดนซัดเข้า ดูแล้วคงเป็นเรื่องยากถ้าจะฝ่าเข้าไปตรงๆมู่เฉินก็มองน้ำตกสายฟ้าและจมอยู่ในความคิดตัวเองก่อนดวงตาเขานั้นจะจ้องมองและตระหนักได้ว่ายังมีช่องว่างถ้าเขาสามารถแทรกซึมเข้าไปยังช่องว่างนั้นก็จะมีโอกาสที่เขาสามารถผ่านม่านน้ำตกสายฟ้าเข้าไปได้ วิธีนี้มีข้อจำกัดในเรื่องความเร็วถ้าเป็นมู่เฉินเมื่อก่อนคงได้แต่มองดูอย่างสิ้นหวังแต่ตอนนี้เขามีวิชามังกรทะยานช่วยการเคลื่อนไหวเขาอยากเสี่ยงดูสักหน่อยมู่เฉินไม่ได้ลังเลเขาเริ่มเคลื่อนไหวก้าวย่างเหนือธรรมดาเข้าไปที่ม่านน้ำตกพร้อมกับร่างแสงพุ่งตามหลังดูราวกับมังกรทะยาน ร่างเขาพุ่งเข้าไปในม่านน้ำตกภายใต้สายตาตกใจมากมายมู่เฉินตั้งสมาธิและก้าวเท้าเขาหมุนเวียนวิชามังกรทะยาน ร่างของมู่เฉินทะยานเข้าไปในม่านน้ำตกทว่าตัวกลับแข็งทื่ออย่างควบคุมไม่อยู่แม้ความเร็วเขาจะไม่ได้ช้าแต่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เขาจะผ่านช่องว่างเล็กๆเข้าไปได้เขาจึงตัดสินใจโดดน้ำตกแต่มีพลังหนักหน่วงดันเขาขึ้นไปจนเขาแทบกากเลือดออกมา ช่างเป็นแม่น้ำสายฟ้าที่น่ากลัวจริงๆมู่เฉินนั้นระงับเลือดในกายหากเขาลองวิ่งผ่านแม่น้ำสายฟ้าไปก่อนจะบรรลุขุมพลังแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวก็เพียงพอจะทำให้เขาทุกข์ทรมานได้แล้วสายตาที่ซ่อนเร้นนั้นรอบถอนหายใจดูเหมือนว่าจะมีคนหนึ่งที่พยายามผ่านแม่น้ำสายฟ้าไปให้ได้ทว่าจากท่าทีนั้นดูเหมือนความพยายามของเขาจะสูญเปล่าไปตอนนี้มี2คนเท่านั้นที่สามารถผ่านเข้าไปในเขตฟ้าฟาดชั้น8ได้ในสำนักศึกษาเปยฉางซึ่งคือเซินช่างเสิงกับรีเฉียนทงนอกจากพวกเขาคนอื่นก็ทำได้แค่เข้ามาถึงชั้น7เท่านั้นแม้พวกเขาจะพยายามทุกวิถีทางแต่ไม่มีใครสามารถทำได้สำเร็จแม้ก่อนหน้าพวกเขาจะประหลาดใจกับความเร็วของมู่เฉินแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่สามารถผ่านแม่น้ำสายฟ้าได้มู่เฉินไม่รู้เกี่ยวกับความคิดของพวกเขาเขามองสายฟ้าที่ไร้บายังไม่ขาดสายต่อมาเขาตั้งสติ คือหลิงรอบตัวแปรเปลี่ยนเป็นความสงบสภาพจิตใจเขาตอนนี้มั่นคงมากสิ่งรบกวนอื่นไม่มีผลกับเขาอีกต่อไปในสายตามีเพียงแม่น้ำสายฟ้าที่ไหลไม่ขาดสายและเคลื่อนไหวอยู่นั้นม่านแสงนั้นก็ปรากฏในดวงตาสีดำราวกับว่าเป็นภาพมังกรทะยานการเคลื่อนไหวแปลกประหลาดที่จอมยุทธมังกรขาวสาธิตให้ดูปรากฏในดวงตามู่เฉินอีกครั้งและอีกครั้งมู่เฉินก็ยืนอยู่ตรงหน้าแม่น้ำสายฟ้านั้นครึ่งชั่วโมงในครึ่งชั่วโมงนี้เขาไม่ได้ขยับเขยื้อนเมื่อเห็นอาการแบบนี้สายตาที่ซ่อนอยู่ในมุมมืดนั้นเกิดการงงเจ้านั้นยังไม่ยอมแพ้อีกหรือขณะพวกเขาสงสัยดวงตามู่เฉินค่อยๆปิดลงต่อมาเขาก้าวออกไปร่างแสงเคลื่อนไหวราวกับมังกรทะยานขณะเสียงคำรามก็ตามมา ทันทีที่เสียงมังกรดังขึ้นมู่เฉินย่ำเท้าลงราวกับเหยียบย่างอยู่บนคลื่นเสียงร่างของเขาเปลี่ยนเป็นภาพซ้อนพุ่งตัวออกไปเงาร่างนั้นพุ่งผ่านแม่น้ำสายฟ้าทว่าครั้งนี้มู่เฉินไม่ได้กระเด็นกลับมาร่างเขาเปลี่ยนเป็นภาพโปร่งแสง จากนั้นก็เห็นเพียงร่างเงา เขาเข้าไปแล้วภายในรัศมี100 ลี้ก็เห็นเหตุการณ์นั้นถึงกับลุกขึ้นความสนใจทั้งหมดรวมกันอยู่ที่แม่น้ำสายฟ้าขณะร่างค่อยๆหายไปทีละร่างทว่ายังไม่มีคนถูกผลักกระเด็นออกมาดูเหมือนจะมีร่างเงาร่างหนึ่งมาพร้อมกับเสียงมังกรคำรามและพุ่งเข้าไปในแม่น้ำสายฟ้านั้นแทนเขาฝ่าเข้าไปได้เขาเป็นใครกัน บางคนอุทานลั่นเลยเวลาผ่านมานานในที่สุดก็มีจอมยุทธคนที่3ที่สามารถเข้าไปยังเขตฟ้าฟาดชั้น8ได้ เมื่อมู่เฉินฝ่าแม่น้ำสายฟ้าเข้าไปได้ด้านนอกเขตฟ้าฟาดก็เกิดความปั่นป่วนและบนแท่นขนาดยักษ์จารึกเขตฟ้าฟาดส่องประกายเจิดจ้าศิษย์นับไม่ถ้วนต่างถูกดึงดูดและมองไปยังตรงนั้นแววตาตกตะลึงนั้นมองยังจุดนั้นนานมากแล้วที่ไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับจารึกเขตฟ้าฟาดโดยปกติมีเพียงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเขตฟ้าฟาดถึงจะทำให้เกิดปรากฏการณ์แบบผิดปกติแบบนี้ทุกคนต่างมองไปจากนั้นก็เห็นแสงกำลังเคลื่อนตัวทะยานไปด้วยความเร็วผ่านชื่อของซูเสียนเหอเหยาและคนอื่นก่อนจะหยุดอยู่ที่อันดับ3มู่เฉินเขตฟ้าฟาดชั้น8ความอัศจรรย์ใจปรากฏขึ้นมาสร้างความโกลาหลไปทั่วคนจำนวนนับไม่ถ้วนถึงกับอึ้ง มู่เฉินหรือน้องใหม่ที่ชื่อมู่เฉินคนนั้นน่ะหรือเขาทรงพลังขนาดนี้เชียวหรือขนาดพวกเขอเหยายังเข้าไปในเขตฟ้าฟาดชั้น8ไม่ได้เขาทำได้ยังไงกันไม่รู้แต่อันดับบนจารึกเขตฟ้าฟาดไม่ได้โกหกแน่มู่เฉินต้องเข้าไปในเขตฟ้าฟาดชั้น8แล้วแน่นอน ชักจะน่ากลัวเกินไปแล้วเขาทำแบบนั้นได้ยังไง ด้านนอกเขตฟ้าฟาดความโกลาหลก็เกิดขึ้นกับทุกคนที่มองหน้ากันพวกเขาต่างเห็นแววไม่อยากเชื่อจากดวงตาอีกฝ่ายแม้ว่าตอนนี้มู่เฉินจะนับว่าเป็นศิษย์ที่มีชื่อเสียงในสำนักศึกษาเป่ยชางแต่ยังไม่เคยมีผลงานโดดเด่นแบบจริงๆจังๆการต่อสู้ของเขากับรีเฉียนทงเป็นแค่สัญญา3กระบวนท่าส่วนที่ตั้งชุมนุมมัคคาปีศาจเขาก็แค่สร้างค่ายกลขึ้นมาก่อนนอกจากนี้เหอเยายังออมมือและไม่ได้แสดงพลังแท้จริงออกมาเพราะการยุแย่ของมู่เฉิน แม้จะมีเหตุการณ์บางอย่างที่สามารถสร้างชื่อให้กับมู่เฉิน แต่ไม่ได้ทำให้เขาก้าวผ่านเหอเยาและคนที่เหลือได้อย่างแท้จริงทว่าตอนนี้ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นบนจารึกเขตฟ้าฟาด ทำให้พวกเขาต้องจดจำบางทีการจัดอันดับแบบนี้อาจไม่ได้เที่ยงตรงเสมอไปเหมือนกับทำเนียบมหาเทวะ แต่ก็ไม่ใช่อันดับกระจอกเหมือนกันจากจุดที่ทุกคนสามารถเห็นพลังแท้จริงของคนที่ปกปิดไว้ได้ และมู่เฉินสามารถเข้าไปในเขตฟ้าฟาดชั้น8ได้ นี่ไม่ได้หมายความว่าเขาก้าวผ่านเหอเหยาและคนที่เหลือและไล่ตามหลีเฉียนทงทันแล้วหรือน้องใหม่คนนี้เก่งเกินไปแล้วกระมัง ข่าวความเปลี่ยนแปลงของจารึกเขตฟ้าฟาดแพร่กระจายอย่างรวดเร็วและดึงดูดคนไม่อยากเชื่อจำนวนมากเนื่องจากที่ตั้งชุมนุมมัคคาปีศาจกำลังอยู่ในระหว่างซ่อมแซมจึงเรียบง่ายเหอเหยานั่งอยู่ในตำแหน่งประธานฟังข่าวที่สมาชิกรายงาน มู่เฉินเข้าไปยังเขตฟ้าฟาดชั้น8เป็นไปได้ยังไงกันเฉินห่วงนั้นร้องออกมา สีหน้าเหอเหยาก็เปลี่ยนไป แต่ม่านตากลับเริ่มหดลง แม้จะไม่ใช่เรื่องง่ายที่เข้าไปในเขตฟ้าฟาดชั้น8แต่ถ้าใช้วิธีบางอย่างก็เป็นไปได้จะเล็ดลอดเข้าไป ไม่เห็นเป็นเรื่องน่าประหลาดใจอะไรเลย ใช่ใช่เฉินโฮ่นั้นพยักหน้า นี่แค่หัวหน้าไม่คิดจะเข้าไป ไม่งั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเข้าไปในชั้น8เหมือนกัน เหยเหยากับยิ้ม วางใจเถิด ปล่อยให้มันหลงละเลงในตอนนี้ไปก่อน ระหว่างศึกปฏิยุทธ์ไม่ว่ามันจะอยู่สูงแค่ไหนข้าจะกระทืบมันให้แบน และบนยอดเขาในสำนัก รีเชียนทงมองกระดานบันทึกข่าวของเขตฟ้าฟาดในมือพร้อมกับดวงตาจ้องมอง สุดท้ายเขาพลิกมือทิน กระดาษแผ่นหนึ่งกลายเป็นขี้เถ้ามู่เฉินเหมือนจะทรงพลังขึ้นมากกว่าเดิม ถ้าเจอกันในศึกปฏิยุทธ์ก็จะไม่ใช่แค่การรับมือสามกระบวนท่า หวังว่าเมื่อถึงตอนนั้น เจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังหรอกนะ